ก็คือสัญญามันมีผลบังคับเนี่ยกับเมื่อผู้รับประกันตอบรับความคุ้มครอง
ครับ
ก็คือบริษัทตอบรับความคุ้มครอง
ตอบรับแล้ว
นะผู้ประกันก็สมัครส่งใบสมัครพร้อมชำระเบี้ย
ใช่ชำระเบี้ยให้เรียบร้อย
นะครับเพราะในฝั่งของผู้ประกันเนี่ยก็คือส่งใบสมัครพร้อมชำระเบี้ย
นี่เราพูดถึงการแถลงข้อมูลสุขภาพปกติ
ตรงไปตรงมาก่อนนะครับ
ปกตินะ
ไม่ได้มีเงื่อนไขซับซ้อนนะ
สุขภาพปกตินะ
แล้วก็ผู้รับตอบรับ
ครับผู้รับตอบรับ
เพราะวันที่มีผลบังคับก็คือวันทำสัญญา ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยผู้ประกันเนี่ยสุขภาพมาตรฐาน standard case
มาตรฐาน standard ตามเบี้ยที่บอกไว้
นะครับก็วันที่ส่งก็จะอนุมัติ
ใช่ครับ
ตอนนี้ช่วงหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของการชำระเบี้ย เพราะว่าระบบหลาย ๆ บริษัทก็จะเป็นเรื่องของการชำระเบี้ยแบบเป็นออนไลน์แล้วเป็นการขายแบบพบหน้าแบบดิจิตอล
ออนไลน์
face to face นะ ครับเพราะฉะนั้นวันที่ชำระเบี้ยอาจจะไม่ได้เป็นวันที่ส่งใบสมัครเข้าระบบบริษัท
face to face
มันก็ต้องมาดูว่าถ้าชำระเบี้ยยังไม่ครบสัญญาก็ยังไม่มีผลนะ
ถูกต้อง
นะครับนะ
คุณจ่ายคุณต้องการความคุ้มครองแต่คุณจ่ายเงินไม่ครบอ่ะ
คือเดิมเงื่อนไขก่อนโควิดมาเนี่ยการสมัครทำประกันก็คือเป็นสมัครทำประกันแบบกระดาษและพร้อมกับชำระเงินเข้ามาเลย
มันก็เลยไม่ได้ทำงาน
แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการสมัครแบบออนไลน์นะครับเนื่องจากพอโควิดมาเนี่ยช่องทางการสมัครมันก็จะเป็นช่องทางที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นนะครับมีการเราส่งใบสมัครแบบออนไลน์มากขึ้น
ออนไลน์มากขึ้น
เพราะฉะนั้นผู้ประกันอาจจะส่งตอบรับและส่งเข้าบริษัทแต่เงินยังไม่ได้จ่าย
ไม่ตรงกัน
วันก็จะไม่ได้เป็นวันเดียวกันั
ว นเวลาไม่ตรงกัน
ครับหนึ่งผู้สมัครผู้ประกัน
หนึ่ง ครับ
ส่งใบสมัครแถลงสุขภาพเรียบร้อยพร้อมชำระเงิน
ชำระเงินเรียบร้อย
ครับผู้รับตอบรับ
ผู้รับตอบรับ
สัญญามีผล
มีผล
คราวนี้มีผลปั๊บเนี่ยความคุ้มครอง
เกิดขึ้นเลยไหม
พอมาแบบนี้ก็ต้องแยกนะเรากำลังพูดถึงตัวสัญญาแนบท้ายก่อนนะสัญญาตัวหลังเนี่ยมีผล
ครับมีผลแล้ว
สัญญาแนบท้ายนะครับในมุมของ
สุขภาพ
สุขภาพ
เราพูดประเด็นสุขภาพก่อน
สุขภาพนะครับสัญญาแนบท้ายสุขภาพจะมีระยะเวลาเขาเรียกว่า waiting period ก็คือระยะเวลาที่สัญญายังไม่มีผลคุ้มครอง
ยังไม่ผลคุ้มครอง
นะครับ ในมุมของตัวแทนประกันทั่วไปก็จะเรียกว่า ระยะเวลารอคอย
รอคอย
นะครับในภาษาเขาเรียกว่าระยะเวลาที่สัญญายังไม่มีผลคุ้มครอง
30 วัน
นะครับ30 วัน 60 วัน 90 วัน 120 วันแล้วแต่เงื่อนไข
แล้วแต่เงื่อนไข
ของสัญญา แต่โดยทั่วไปก็คือ 30 วัน
พื้นฐานสุขภาพทั่วไปก็30 วัน เรื่องของโรคร้าย ก็120 180นะครับแล้วก็
160 วัน 90 วัน 120 วันแล้วแต่
ใช่แล้วแต่กรณีของเรื่องโรคต่างๆ
ครับ ใช่คราวนี้คำอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมสมัครแล้วสัญญาไม่คุ้มครองเลย
นะครับแล้ว
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าในมุมของผู้รับประกันเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพิจารณาในเรื่องของสุขภาพได้หมด
ครับ
เพราะการตั้งเงื่อนไขของระยะเวลาที่สัญญายังไม่มีผลเนี่ยเพื่อคัดกรองลูกค้า นะครับแต่ว่าถ้าอุบัติเหตุที่คุ้มครองเลยนะหมายถึงการรักษาพยาบาลจากเหตุอุบัติเหตุที่คุ้มครองเลย
อุบัติเหตุคุ้มครองเลย ทันที
เพราะว่าอุบัติเหตุเป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยเฉียบพลันไม่คาดฝันเพราะไม่มีการ
เฉียบพลันใช่ เวลาใครทำประกัน PA Personal Accident เนี่ยก็สามารถคุ้มครองเลยทันที
ครับ ใช่ อันนี้สัญญาสุขภาพเนี่ยก็จะมีระยะเวลาที่สัญญายังไม่มีผลบังคับอยู่30วันเพื่อรอ
30 วัน
นะครับนั้นถ้าเกิดมีการเจ็บป่วย
เจ็บป่วย
ในช่วงเวลาที่รอคอยของสัญญา
รอคอยนั้นๆ
ยังเบิกไม่ได้นะครับ
คุณต้องสำรองจ่าย
มันไม่ใช่สำรองจ่ายคือเบิกไม่ได้เลยเพราะสัญญาไม่มีผลบังคับ
คือ ใช่ใช้เงินเอง
ของสุขภาพ <laughs> นะครับ
เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่พ้นระยะเวลา
รอคอย โอเคนี่พื้นฐานนะปูแล้วนะ
ครับ
โอเคเอาต่อ
เพราะฉะนั้นประเด็นที่1ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทางผู้ประกันทราบก็คือว่าประเด็นนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัวของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินเนี่ยจะแจ้งให้ทราบอยู่แล้วแต่ว่าเรามักจะไม่ได้จำนะเพราะเรื่องที่1คือระยะเวลาที่สัญญายังไม่มีผลบังคับหลังจากที่บริษัทตอบรับแล้วเนี่ยมันมีเงื่อนไขเวลาอยู่นะครับนะ
ครับ ครับ คราวนี้เรามาเข้าถึงเมื่อกี้เราปูพื้นฐานทุกคนแล้วนะว่าเรื่องของการทำประกันเรื่องของสัญญาหลักเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมด้านสุขภาพ
ครับ
คราวนี้ มันมีเหตุว่า วันนี้ทำไมประกันไม่จ่ายผมขออนุญาตย้อนกับท่านผู้ชมก่อนว่า โดยการทำประกันจริงๆเนี่ย เวลาเขาทำประกันเราซื้อประกันแล้วนะเวลาเคลม โดยพื้นฐานคือการเคลมเราสำรองจ่ายก่อน แล้วถึง เอาเอกสารรวบรวมข้อมูลมาแล้วส่งให้ประกัน เพื่อที่จะประกันพิจารณา แล้วก็นำส่งคืนกลับมาว่า
อืม
รับตรงในหมวดนี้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 ค่าใช้จ่ายก็คืนคุณชอช้างขึ้นมา
ครับ ครับ อืม
นี่คือเป็นอันเสร็จเรื่องของประกัน
ครับ ครับ
แต่ ในคำว่าแฟกเคลมคือด้วยยุคสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นอยากจะบอกท่านผู้ชมว่ามีการส่งเอกสารด้วยการ
<laughs>
ส่งไปยัง บริษัทหลักก็คือบริษัทแม่ที่กรุงเทพนะครับเพื่อพิจารณาในความรวดเร็วขึ้นเขาก็เลยว่าเป็นแฟกเคลมเมื่อไหร่ที่แฟกเคลมดูข้อมูลเสร็จทางฝั่งพิจารณาของประกันก็มองว่าอ่ะโอเคประกันชอช้างอนุมัตินะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ